สวัสดีค่ะ เซลล์มะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชค่ะ วันนี้นะคะมะนาวพาทุกคนค่ะมาชมกับรถนะคะที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ก็คือ Honda Civic eHEV นะคะ ซึ่งเพิ่งเปิดตัวมาใหม่เลยนะคะ มีจำหน่ายทั้งหมดด้วยกัน สอง รุ่นนะคะ รุ่น อี แอล Plus ค่ะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น อาร์ เอส ค่ะ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ สี่สูบ สิบหก วาล์ว สำหรับแรงม้านะคะ รวมมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าค่ะ แล้วก็ในการออกตัวนะคะ แบบว่าหลังติดเบาะเลย ให้แรงบิดสูงสุดถึง สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตรเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์มาตรฐานภายนอกนะคะ ก็จะคล้ายกันกับ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบของรุ่นที่แล้วเลยนะคะ ก็จะมีความต่างค่ะในเรื่องของโลโก้ H Mark นะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ตกแต่งด้วยสีฟ้า ไฟหน้า Full แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับล้อรถยนต์นะคะ ล้ออลลอยสีทูโทนขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ กระจกมองข้างสีดำค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ แล้วก็สำหรับด้านซ้ายจะมี Honda Lane Watch ด้วยค่ะ ก้านปัดน้ำฝนพร้อมระบบฉีดน้ำในก้านค่ะ มือจับประตูดีไซน์ใหม่นะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมค่ะ แล้วก็สำหรับ Honda Civic eHEV นี้นะคะ รองรับ อี ยี่สิบ นะคะ ซึ่งอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ แล้วก็รองรับ อี สิบ เก้าหนึ่ง นะคะ แก๊สโซฮอล์เก้าห้า ได้เลยนะคะ สำหรับบริเวณด้านท้ายรถยนต์นะคะ ก็มีสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วนะคะ เป็นสีดำมาจากโรงงาน มีสัญลักษณ์ อาร์ เอส นะคะ ปลอกท่อแบบปลายเดี่ยวนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ eHEV ค่ะ ดีไซน์สปอร์ตนะคะ แต่ห้องสัมภาระท้ายก็กว้างมากๆนะคะ บรรจุของได้เยอะ และที่สำคัญค่ะ รุ่นนี้สามารถพับเบาะได้ที่บริเวณนี้นะคะ ในรุ่น eHEV นี้นะคะ จะไม่มียางอะไหล่นะคะ จะเป็นชุดปะยางให้หนึ่งชุดค่ะสำหรับวิธีการพับเบาะนะคะ สามารถดึงได้ที่บริเวณด้านท้ายห้องสัมภาระนะคะ แล้วก็พับเบาะลงได้เลยนะคะ เบาะตอนหลังนะคะ สามารถพับได้แบน หกสิบ สี่สิบ เลยนะคะ พับได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ก็ทำให้เราสามารถบรรทุกของได้มากขึ้นนะคะ ภายในรถนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำนะคะ สีดำสปอร์ตเลยแน่นอน ในความเป็น อาร์ เอส นะคะ ก็จะตกแต่งด้วยแถบด้ายสีแดงนะคะ บริเวณแผงด้านข้างประตูค่ะ ก็จะมีไฟส่องสว่างนะคะ แล้วก็รวมถึงไฟส่องสว่างที่เท้านะคะ มีแป้นวางเท้ามาให้แล้ว ที่ระบายความร้อนของแบตเตอรี่นะคะ จะอยู่บริเวณใต้ที่นั่งนะคะ ที่อยู่ด้านหลังอะค่ะ จะอยู่บริเวณตรงกลางนะคะ ก็จะแตกต่างจาก เอช อาร์ วี นะคะ ที่อยู่บริเวณด้านข้าง สำหรับเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังหุ้มกลับนะคะ เบาะดำนะคะ ด้ายสีแดง เบาะไฟฟ้านะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ หุ้มด้วยหนังเนาะ เดินตะเข็บด้ายสีแดงเช่นเดียวกันนะคะ สปอร์ตพรีเมียมแบบ อาร์ เอส เลยนะคะ ก็ยังคงความเป็น Civic อยู่นะ บริเวณปุ่ม Start นะคะ จะเป็นปุ่มคำว่า Power นะคะหน้าตาเมื่อที่เรากดสวิตช์ on นะคะ หน้าตามาตรวัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีการจำลองแบบว่ารูปรถเรานะคะ มีบริเวณที่แสดงในเรื่องของแบตเตอรี่รถยนต์นะคะ แล้วก็ความเร็วของเครื่องยนต์ด้วย โหมดการขับขี่นะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน สาม โหมดนะคะ ก็จะมี normal mode นะคะ Econ mode แล้วก็แบบโหมด Sport เราก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยนะคะสำหรับจอเครื่องเสียงนะคะ ในรุ่น อาร์ เอส นะคะ ขนาด เก้า นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay เช่นเดิมนะคะ รวมถึงนะคะ รุ่นนี้ค่ะ มีคู่มือการใช้งานที่เครื่องเสียงเลยนะคะ แล้วก็มีกระจกมองหลังตัดแสงให้อัตโนมัติด้วยนะคะ ในส่วนของระบบปรับอากาศนะคะ แอร์ก็จะเป็นแบบแยกอิสระนะคะ ในรุ่น อาร์ เอส นะคะ ก็มี Wireless Charger ให้ด้วยนะคะภายในบริเวณคอนโซลนะคะ ก็ยังยึดแบบว่าความสปอร์ต ตกแต่งด้วยแบบดีไซน์รังผึ้งนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบริเวณเกียร์นะคะ โหมดการขับขี่นะคะ สามารถปรับได้บริเวณนี้ บริเวณที่เก็บของนะคะ วางแก้วน้ำได้สองตำแหน่งด้วยสำหรับวันนี้นะคะ ก็แบบจะเป็นการรีวิวแบบคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้มะนาวมีรถของลูกค้าที่จะเตรียมส่งมอบนะคะ จะมารีวิวจัดเต็มให้ได้ชมเลยสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เข้ามาชมแล้วมีคำถามเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ